ปีนี้นะครับก็ทางสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยหรือ AIAT เรานะครับก็มีไปเปิดบูธอยู่ที่ HR Tech นะครับก็ถือเป็นข่าวดีนะครับขอให้ทุกคนเนี่ย มานะครับมาที่บูธเรานะครับขอเชิญชวน เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะมี 2 กิจกรรมที่สำคัญนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ Super Engineer นะครับซึ่งเราจะมีเลเวลถัดไป ซึ่งจะรับผู้ที่เข้ามาเป็นผู้นำในการที่จะมาดูแลน้องๆ แล้วก็มาเป็นลักษณะน้องๆ เราจะไปเป็น apprenticeship หรือว่าไปทำงานให้กับสถานประกอบการนะครับเป็นเวลา 2 เดือนนะครับก็อยากเชิญชวนให้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มาดูซิว่าใครที่สนใจที่จะเริ่มต้นในการพัฒนางานทางด้าน AI นะครับก็อาจจะลองมาดูว่าจะมีใครที่อยู่ใน Super Engineer เนี่ยจะไปช่วยแต่ละท่านได้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือสมาคมเราเนี่ยก็จะมี AIAT Academy นะครับซึ่งมีหลักสูตรต่างๆนะครับในการที่จะ สอนให้แต่ละท่านเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของ AI ตั้งแต่ระดับที่เป็นพื้นฐานจนกระทั่งถึงระดับที่เป็นผู้บริหารหรือ Executive เลย ดังนั้นเนี่ยเรามีหลากหลายกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะรวบรวมเอาไว้ให้แต่ละท่านมารับดูแล้วก็รับชมได้นะครับ ก็หวังว่ามากันเยอะๆนะครับ มาแวะเวียนมาที่บูธของสมาคมเรานะครับ แล้วก็มาจอยกันแล้วก็มาทำ activity ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ